สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ มีทั้งหมด สี่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ add ไลน์บนลงมาไลน์ล่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไอ จี ติดตามดูรูปสินค้านะคะ ถ้าใครเห็นใบนี้ไม่ชัดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นี่นะ ก็เริ่มที่กระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็อันนี้นะคะจะราคาใบละหกสิบบาทนะคะ ก็เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ลายโปเกมอนนะคะ ลายมินเนี่ยนนะคะ ลายโดเรมอนก็มีนะคะ ลายมอนสเตอร์นะคะ อันนั้นเป็นลายปอมปอมปุรินนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลายกูเดทามะค่ะ ลีลาคุมะนะคะ อันนี้เป็นลายเป็ดนะ แล้วก็ตรงแถบข้างๆเป็นพวกลายคิตตี้ ไมเมโลดี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้จะราคาใบละหกสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์ใหญ่นะคะ ใส่ได้เยอะมากนะ อันนี้จะเป็นราคาใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีเป็นพวกลายมอนสเตอร์นะคะ ลายมิกกี้เมาส์ ลายแมวจี้นะคะ ลาย My Little นะคะ ลายเป็ดนะแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลายโปเกมอนนะคะ ลายปอมปอมปุริน ลายคิตตี้ค่ะ ลายสติชนะคะ ลาย My Little นะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะลายอะไร แล้วก็เป็นลายลีลาคุมะนะคะ ก็อันนี้จะราคาใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอค่ะ เป็นแบบสองซิปแบบนี้นะคะ ใส่ได้เยอะอยู่นะคะ มีหลายลายมากเลยนะคะ นี่นะคะ คร่าวๆนะ ตรงนี้ข้างล่างจะมีเป็นลายแมวจี้นะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นลายปอมปอมปุรินแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ มีหลายแบบนะ ใครสนใจทักมาสอบถามลายพวกกระเป๋าก่อนได้นะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี่นะคะ ลายเป็ดนะคะ ลายมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายมอนสเตอร์นะคะ ลายลีลาคุมะก็มีนะ อันนี้จะเป็น กระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปราคาใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบซิปใหญ่นะคะ แบบนี้ใส่ได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นลายโปเกมอนนะคะ นี่นะลายมิกกี้เมาส์นะคะ ลาย แมวจี้ อันนี้เป็นลายโดเรมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะรองเท้านะ เป็นรองเท้าสำหรับใส่เดินในบ้านนะคะ ถ้าเป็นลายสติชนะคะ จะราคาคู่ละสองร้อยบาทนี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น นี่นะคะ มีถ้าเป็นลายคิตตี้นะคะ กับลายลีลาคุมะแบบนี้จะคู่ละสองร้อยบาทนะคะ คู่ประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นรองเท้าไว้สำหรับใส่เดินในบ้านนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็พวกรองเท้านะคะ มันมีลายอื่นอีกนะ ถ้าใครสนใจลายไหนนะคะ สามารถ pre-order ได้นะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ก็เริ่มที่ตะกร้าแรกนะคะ อย่างแรกอันนี้จะเป็นอุ้งเท้าแมวแบบนี้นะคะ นิ่มนะคะ สโลนะคะ อันนี้นิ่มมากนะ เป็นอุ้งเท้าแมวค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้มาเยอะเลยนะ จะเป็นบันหน้าตลกแก้มแดงแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ เป็น mini bun หน้าตลกแก้มแดง แล้วก็อันนี้จะเป็น bun หน้าอูมามิแก้มแดงนะคะ slow มากเหมือนกันแนะนำเลยนะคะ เป็นพวก bun แก้มแดงมินินะคะ ก็ตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกอันนี้จะเป็นโลนะคะ มีหน้าอูมามินะคะ แล้วก็เป็นหน้าตลกนะคะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบปังหน้าแมวแบบนี้นะคะ มีหลายหน้าตานะคะ อันนี้จะเป็นหน้าอูมามิ แล้วก็จะมีเป็นหน้าตลกแล้วก็หน้าเต้าหู้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่ากับซาลาเปานะ นี่นะคะ เนื้อดีนิ่ม slow นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ หน้าซานิโอนะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าปอมๆนะคะ หน้าคาบินะ มีหลายสีเลยค่ะ slow มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแพนเค้กหน้าเป็ดนะคะ หน้าตาน่ารักมากนะคะ เป็นหน้าเป็ดแล้วก็เป็น bun หน้าเป็ดค่ะ นิ่ม slow มากนะคะ ก็อันนี้จะเป็น ยี่สิบ บาทตะกร้าต่อมานะคะ แล้วก็นี่นะคะ จะมีเป็น mini bun นะคะ หน้าอูมามินะคะ อันนี้จะมีหลายสีนะคะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็เป็นแบบแพนเค้กก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังแผ่นหน้าตลกนะคะ มีหลายหน้านะคะ นิ่ม slow นะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ มาใหม่เลยนะคะ ตัวเล็กน่ารักมากนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นิ่ม slow ค่ะ นี่นะคะ slow นะ มีหลายสีนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีเป็น mini bun กูเดทามะแบบนี้นะคะ นิ่มๆนะคะ slow แล้วก็จะเป็น bun หน้าแพนด้านะคะ เนื้อดีนะคะ นิ่ม slow นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กหน้าตลกนะคะ มีหลายสีนะ เป็นแบบโดนกัดแบบนี้นะคะ นิ่ม slow เนื้อดีนะคะ ก็ราคา ยี่สิบบาทมีประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา สามสิบบาทนะคะ อย่างแรกจะเป็นไอติมโคนอ้วนนะคะ อันนี้มีหลายสีนะคะ ชิ้นอ้วนๆนะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นไอติมโคนอ้วนนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นไอติมโคนสองชั้นนะคะ มีท็อปปิ้งเลยด้านบนนะคะ น่ารักมากนะ slow นะคะ มีหลายสีค่ะ ก็อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้จะเป็น สามสิบ บาทตะกร้าแรกนะคะ สามสิบ บาทตะกร้าต่อมานะคะ ก็อย่างแรกนะ อันนี้เป็นซาลาเปาค่ะ เอามาเยอะมากนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มาก อันนี้แนะนำเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ด้วยนะ คุ้มมากเลยนะคะ เป็นซาลาเปานะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นมาการองนะคะ มีหลายสีนะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคา สามสิบ บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ ห้าสิบบาทนะคะ ก็เริ่มที่ตะกร้าแรกนะคะ อันนี้จะมีหลายแบบนะ แบบแรกนะคะ จะเป็นวาฟเฟิลดอกไม้นะคะ อันนี้มีหลายหน้านะคะ น่ารักมากนะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวเห็ดนะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะ นิ่ม slow ค่ะ อันนี้จะเป็น head bun หน้าตลกนะคะ ก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ ข้างหน้าจะนิ่มๆนะคะ เนื้อ soft slow นะคะ มีหลายหน้านะคะ แล้วก็มีหลายสีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นโดนัทราดซอสนะคะ slow เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นชิ้นละห้าสิบบาทตะกร้าแรกนะคะ อันนี้มีเป็นไอติมโคนกรวยแบบนี้ด้วยนะคะ ห้าสิบบาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะเป็นปังเนยสดแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อดีนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ slow เหมือนกันนะ แล้วก็ห้าสิบบาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น panda head bun นะคะ นี่นะคะ ก็คล้ายๆกับ head bun หน้าตลกนะคะ เนื้อ soft นะ นิ่ม slow นะคะ แนะนำเลยนะ เป็น panda head bun กลิ่นหอมด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium นะคะ นิ่มๆนะ แล้วก็เป็นพวก medium bun หน้าตลกนะคะ มีหลายหน้านะคะ slow มากเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะมาแล้วนะ เป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ ก็อันนี้ขายดีมากนะคะ แนะนำเลยนะ ชิ้นใหญ่นะคะ เนื้อดีนะ นิ่ม slow นะ เป็นหน้ากุเดทามะแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ก็อันนี้ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้จะมีเป็นรสช็อกโกแลตอีกอันนะคะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ก็อันนี้จะยืดได้นะคะ นิ่มๆนะ นี่นะคะ เป็นข้าวเกรียบยืด แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มีสองสีนะคะ สีแดงกับสีชมพูค่ะ ก็อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะคะ นิ่ม slow นะคะ แนะนำนะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นกุเดทามะอ้วกแบบนี้นะคะ ก็หกสิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุเดทามะไส้ไหลนะคะ เป็นหน้ากุเดทามะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ชิ้นละหกสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้เป็นไข่ฟูจินะคะ หน้าตาน่ารักมากนะคะ มีหลายสีนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่ม slow นะคะ มีแพ็กเกจแบบนี้นะ ก็อันนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลย แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวก bun สีเหลืองนะคะ มีหลายหน้านะคะ มีเป็นแบบหน้าอีโมจิแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหน้า love แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าแพนด้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นิ่ม slow พอๆกันทุกชิ้นนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะว่าชอบหน้าไหนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าอีโมจินะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากเลยนะ ก็อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทต่อมานะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นคูม้าไส้ไหลนะคะ อันนี้เหลือชิ้นเดียวแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผักกาดยืดนะคะ อันนี้ก็จะยืดได้นะคะ นิ่มๆค่ะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ชิ้นใหญ่นะ มีหลายหน้าเหมือนกันนะคะ นิ่ม slow แนะนำเหมือนกันค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์จัมโบ้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นกล้วยเด้งด้วยนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะ เป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะ แบบจุกขาวนะ อันนี้มีหลายสีนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจให้แบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้มีหลายแบบเลยนะ แนะนำนะคะ เป็นขวดนมนะ ขวดนมไซส์เล็กแบบจุกขาวนะคะ ก็เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ เพราะว่าขวดนมมันมีหลายราคา แล้วก็มีหลายแบบนะคะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ มีหลายสีนะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นพวกปังปอนนะคะ จะมีเป็นแบบมีหน้าแล้วก็แบบไม่มีหน้าแบบนี้นะคะ ก็มีแพ็กเกจให้แบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ เป็นปังปอนหน้าตลกนะคะ แล้วก็อันนี้นะจะเป็นขวดนมนะคะ อันนี้เหลือสีฟ้าขวดเดียวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูนะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบขวดนมไซส์เล็กจุกเหลืองนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ มี tag มี ball chain นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นส้มค่ะ slow มากนะคะ งานเนียนมากนะ เหมือนของแท้เลยนะคะ เป็นส้มหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะคะ แบบจุกขาวนะคะ ก็อันนี้จะมีหลายสีนะคะ สีเขียว สีชมพูเข้มอ่อนนะคะ แล้วก็เหลืองฟ้าดำนะคะ ก็นี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นแบบจุกขาวแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ นี่นะแนะนำเลยนะคะ เป็นขวดนมไซส์ใหญ่แบบจุกสีขาวนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโลจัมโบ้นะคะ หน้าซานิโอนะคะ จะเป็นมีพวกหน้าปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็เป็นหน้าคาบิก็มีนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ เป็นโลจัมโบ้นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ นิ่ม slow น่ารักมากนะคะ มีหลายสี อันนี้แนะนำเลยนะ เป็นโลค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนะคะ นิ่ม slow ชิ้นใหญ่จัมโบ้นะคะ ก็อันนี้แนะนำเหมือนกันเลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเต่าจัมโบ้นะคะ มีหลายสีเหมือนกันค่ะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ นิ่มนะคะ slow มากเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยยืดนะคะ ก็อันนี้จะยืดได้นะคะ เป็นแบบกล้วยยืดนะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทตะกร้าต่อมานะคะ นี่นะคะ ก็แบบแรกนะจะเป็น แพนเค้กคาราเมลแบบนี้นะคะ มีแพ็กเกจให้ตะกร้านี้มีแพ็กเกจให้นะคะ ทุกชิ้นนะยกเว้นปังยาวนะคะ ก็ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ นิ่มๆนะคะ slow นิดๆนะ เป็นแพนเค้กคาราเมลนะคะ น่ารักมากนะคะ ก็เพิ่งออกมาใหม่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น Italian bread ไม่แท้นะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ขายดีมากนะ ก็เดี๋ยว อันนี้มีแพ็กเกจให้เหมือนกันนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะ นิ่มนะคะ slow มากนะ อันนี้แนะนำเลยตะกร้านี้นะคะ slow แบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ เนื้อดีมากนะคะ Italian bread ไม่แท้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองหัวใจนะคะ อันนี้เป็นแบบตอนใส่แพ็กเกจนะคะ นิ่ม slow เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ slow มาก แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ เป็นนี่นะคะ ครัวซองแบบพูนิมารุไม่แท้นะคะ ครัวซองพูนิมารุไม่แท้นะ นิ่ม slow มากเหมือนกันนะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ แนะนำเลยเนื้อดีมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบปังยาวนะคะ ปังยาวไม่มีแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่นะคะ slow มากเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แนะนำนะทางตะกร้าเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นเค้กไอบูไม่แท้นะคะ มีเป็นรสช็อกโกแลตกับวานิลานะคะ เหมือนของแท้มากนะคะไซส์เท่าของแท้นะ มี tag นะคะ มี ball chain นะคะ นิ่ม slow มากนะคะ งานสวยมากค่ะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานี้จะเป็นพุดดิ้งกุเดทามะนะคะ ก็อันนี้บีบๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวกุเดทามะอยู่ข้างในด้วยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พุดดิ้งกุเดทามะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยลูกนะคะ มี tag มี ball chain นะคะ นิ่ม slow มากนะคะ แนะนำเลยนะ เป็นกล้วยนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นขวดนมไซส์ใหญ่แบบจุกเหลืองนะคะ จะมีสามสีเหมือนเดิมเลยนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่ม slow นะ มี tag มี ball chain นะคะ อันนี้แนะนำเลยเป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะคะ ก็อันนี้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่นะ ต่อมาจะเป็นพีชจัมโบ้นะคะ หรือว่า big peach นะคะ ไซส์ใหญ่เท่าของแท้นะคะ นิ่ม slow มากค่ะ อันนี้จะราคาชิ้นละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังยักษ์นะคะ ก็ราคาชิ้นละสามร้อยบาทนะคะ นิ่ม slow ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหนอนไส้ไหลของแท้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีแพ็กเกจให้นะ บีบมาไส้ไหลแบบนี้ อันนี้จะเป็นของแท้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ แล้วก็มีพวกกระเป๋าเข้ามาเยอะมากค่ะ สนใจรายละเอียดตามนี้นะคะ